พอเริ่มเข้าหน้าฝนนะครับ หลายๆที่ก็คิดว่า น่าจะมี การออกดอกของ พวกดอก กระเจียวแล้วนะครับผม แต่ที่เห็นในคลิปเนี่ยมันไม่ใช่ดอกกระเจียวนะครับ ที่บ้านผมไม่มีแล้วครับดอกกระเจียวครับผม ที่เห็นเนี่ยมันคือดอกว่านชักมดลูกครับ ซึ่งดูแล้วลักษณะของเขาเนี่ยก็จะ คล้ายๆกับดอกกระเจียวมากเลยนะครับผม ดอกว่านชักมดลูกเนี่ย ไม่ใช่เป็น ดอกเดียวนะครับผมที่ลักษณะคล้ายกับดอกกระเจียวนะครับผม มันยังมีอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็คือว่านทรหดนะครับผม ซึ่งลักษณะดอกเนี่ยเหมือนกันเลยครับกับดอกว่านชักมดลูกและดอกกระเจียวครับผม คาดว่าเขาน่าจะอยู่ในประเภท พืชตระกูลหัวที่มีดอกลักษณะคล้ายกันมากเลยครับผม จริงๆแล้วพวก ดอกว่านชักมดลูกเนี่ยผมก็ได้ทำคลิปออกไปหลายครั้งแล้วล่ะครับ พอดีช่วงนี้เห็นว่าดอกเขาเริ่มออก อีกแล้ว ผมก็เลย ทำคลิป มาให้ทุกท่านได้เห็นครับว่าลักษณะของดอกว่านชักมดลูกและว่านทรหดเนี่ย ใกล้เคียงกับดอกกระเจียวมากเลยครับ อย่างที่เห็นในภาพเลยครับผม